สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 กับผมนายสุวิทย์อัญชลีวันนี้พ่อแม่พี่น้องจะได้เจอกับลักษณะอากาศปันพือบางเราไปเลยกันพร้อมๆเลยครับ จากแผนที่ตัวอากาศที่พื้นกันนี้ครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนนะครับปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนแล้วก็ภาคตอนออกเฉียงเหนือตอนบนอยู่นะครับแล้วก็ที่ทะเลจีนใต้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เรามาดูเมฆกันบ้างครับจากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็จะมีเมฆครับบริเวณอ่าวไทยนะครับแล้วก็บริเวณภาคใต้ตอนล่างนะครับตรงนี้ครับก็ยังมี เมฆอยู่ปกคลุมเช่นกันครับแล้วบริเวณใดเป็นฝนบ้างก็ต้องมาดูเรดาร์ตรวจฝนครับเรดาร์ตรวจฝนของชุมพรครับตรวจเจอกลุ่มฝนนะครับอยู่บริเวณอ่าวไทยนะครับหน้าชุมพรตรงนี้นะครับเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางสีเหลืองๆเขียวๆนะครับ แล้วมาดูเรดาร์สทิงปลากันบ้างครับตรวจเจอกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเช่นกันครับอยู่หน้านครนะครับในเล่นะครับตรงนั้นเล็กน้อยนะครับแล้วก็อยู่หน้าปัตตานีนิดหน่อยเหมือนกันนะครับสีเขียวๆฝนตกเล็กน้อยนะครับ แล้วเราดูอุณหภูมิสูงสุดกันบ้างครับเล็กว่าครับวัดได้ 35.2 องศาเซลเซียสครับที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้ครับวัดได้ 21.6 องศาเซลเซียสครับที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรด้วยนะครับอุณหภูมิต่ำสุดเท่ากันเลยนะครับ แล้วเรามาดูปริมาณน้ำฝนกันบ้างครับที่ตก เยอะสุดนะครับ 39.1 มิลลิเมตรครับที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ มาดูพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกกันบ้างนะครับก็จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่นะครับแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 20-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 30-35 องศาเซลเซียสนะครับ เอามาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยกันบ้างนะครับก็จะเป็น ซ่องชัวนะครับก็ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นไปนะครับเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตรนะครับแล้วก็มาดูตั้งแต่จังหวัดสงขลานะครับลงไปเลยนะครับก็จะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ดูขาดไม้สภาอากาศในช่วง 7 วันข้างหน้ากันบ้างนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะครับวันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ 15เนี่ยก็จะมีฝนอยู่ร้อยละ10ของพื้นที่แต่พอ 16 17 18 19เนี่ยฝนก็จะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ20ของพื้นที่นะครับมาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างกันบ้างนะครับผมพี่น้องครับ ตลอดตั้ง วันนี้นะครับก็จะเป็นร้อยละ10ของพื้นที่ครับวันที่ 13นะครับแล้วก็พอวันที่14ไปจนถึงวันที่19เนี่ยก็จะมีฝนอยู่ในช่วง ร้อยละ20 ถึง 40ของพื้นที่นะครับ อย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานได้ผลิตข่าวสารมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันพบกันใหม่ตอนเช้าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน